สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Night at Flumpty's นะครับ ซึ่งก็เริ่มแล้วครับ กดแบบไม่รอนะครับ เข้ามาเหมือน Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่งเดย์เลยอ่ะ โอ้ยแย่แล้ว ประตูเปิดปิด เปิดมาอยู่ครบ มั้งมีตัวอะไรมั่งอ่ะ
I'm Flumpty Bumpty.
อ่ะมิว คอไม่ไม่
I'm an egg.
ไม่ขอฟังก่อน
I'm a
ถึงจะแปลไม่ออกก็ขอ
Hothead and I transcend time and space.
ฟัง หนึ่งสอง
Also, I'm coming after you. You can figure out the rest.
อ่ะ อะไรกระตุก อ่าสามมีสามตัว เอ้ย มีหลายตาจัง อุ้ยไอ้นี่ขยับแล้ว เอ้าไข่หาย เอ้า มาไวเกินสิบสอง เอ เอ็ม เองนะ ข้างขวาไม่มีใช่ไหม เปิด เปิด อ่าไข่ไปแล้วใช่ไหม โอเคไปแล้ว อีกข้าง โอเคไม่มา ตัวนี้ อืม เนี่ยตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ อ๋อ มาตรงนี้แล้ว โอเค มาสองตัวแล้วครับ อืม อันนี้น่าจะเปิดดูกล้องวงจรปิดได้ไม่จำกัดนะ อืม อ้าวไข่หาย อ๋อ ยังอ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ ไข่มาทางซ้าย เต้าหู้ ตัว ตัวเต้าหู้เนี่ย น่าจะมาทางขวา ตัวที่นั่งอยู่ในห้องน้ำน่าจะคล้ายๆ ฟ็อกซี่ใน Five Nights at Freddy's นะครับ มันก็จะวิ่งมา ไอ ซี ยู เจ้าไข่ เฮ้ย อะไรกระตุก อันนี้มาแล้ว อ้า ไข่ยังไม่มา อืม ไข่อยู่แคมสี่ เต้าหู้อยู่แคมสอง ไอ้นี่เอาม่านออกแล้ว ไม่ใช่ม่านสิ มันต้องเรียกว่ากระดาษหนังสือพิมพ์ โอเค อยู่ครบครับ กดรัวๆครับ I want to know เอ้า ไข่ย้ายมาแล้ว โอเค ดูง่ายขึ้นเยอะเลย ดูง่ายขึ้นเยอะเลยครับ มันจะไม่มีตัวอื่นมา jump scare ผมใช่ไหม โอเค มาแล้ว อืม ปิด <laughs> ที่นี่เฉพาะมนุษย์นะ ไม่มี โอเค แปลว่าผมคิดถูก ตัวไข่จะมาทางซ้าย โอ้ มันมีพลังงานประตูอ่ะ เย่ เย่ อืม cam four มีเจ้าไข่ โอ้ เต้าหู้มาแล้ว เต้าหู้มาแล้ว ไวมากเลย ปิดประตูก่อน โอเค ยังอยู่ ตกใจ ทำไม cam สามมันกระตุกอะ อืม มันมีตัวตลกด้วยอะ ที่เป็นภาพข้างหน้า อ่ะ ปิดก่อน ปิด อ่ะ ปิด ปิด ปิดสิ ปิด ปิด แตก อ้า น่ากลัวตรงไหนอะโอ้ก็นึกว่าจะน่ากลัว <sighs> ทำไมกดปิดไม่ติดอะมัวแต่ไปพูดถึงตัวตลกแล้วมันมีตัวตลกไหมอะ อ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่มามามา เปิดมาดู cam หนึ่งอือฮึ ฟ็อกซี่อยู่ผมขอเรียกว่าฟ็อกซี่นะเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมเห็นเป็นบีเวอร์ อ่าเจ้าบีเวอร์ยังอยู่อืม ผมว่าตัวตลก เออ มันมันมาตรงรูเปล่า อันนี้ขยับแล้ว ถ้าไข่หายให้ดูประตูซ้าย ถ้าไข่หาย นี่ไงว่าแล้วนายนะไม่ได้กินฉันหรอก ไข่กลับไปแล้วใช่ไหมเออกลับไปแล้วไปกลับไปแล้วปิด เอ้ยเปิดสิเออ มาดูที่ cam หกยังไม่ไป cam สอง cam cam สองเหมือนกัน ต่อไป cam สองทางขวาผมจะเรียกว่า cam สอง cam B นะครับ cam A คือทางซ้าย cam B cam B เจ้าตัวไข่มามันน่าจะไม่มาหรอกมั้ง ผมต้องดู cam หกกับ cam B อะ cam A ไม่ค่อยดูเพราะว่าเวลาไข่หายมันจะเข้ามา อ้าวคราวนี้ไม่เข้า cam A ไม่มี อ่ากลับมา cam หนึ่ง cam สามมันแปลกๆอะ หรือว่าตัวตลกมันอยู่ cam สามอะเฮ้ยมันแปลกๆแล้วนะ ฉันยังไม่อยากตุยนะ cam สี่ยังอยู่สองตัว อือฮึ อือฮึเปิดไม่มีใคร เปิดก็ไม่มีใคร เปิดก็ไม่มีใคร เอาหายเอาตัวไข่หายอ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เปิดเช็คก่อน โอเคเต้าหู้จะบุกแล้ว ตีหนึ่งเต้าหู้เต้าหู้มาแล้วปิด ไข่มาแล้ว โอเคตัวตลกน่าจะไม่มา ไอตัวตามันคืออะไรผมไม่เข้าใจตาตัวตามันคือตาอะไร เนี่ยตาอะไร เฮ้ยแล้วตัวอ๋อโอเคบีเวอร์ยังอยู่ครับ เต้าหู้มาอีกแล้ว ถ้าตามตาที่แล้วตัวไข่มันจะมา ไข่อย่าเข้ามาใกล้ๆนะ สามอ้าวว่าแหละเข้ามาใกล้จริงด้วย ไม่ อย่าเข้ามาเชียวนะ ถ้าเข้ามาฉันจะเอานายไปทำไข่เจียวเอาหายไม่มีเอ้า แคมสี่เหรอ เดี๋ยว แคมแคมไหนอ๋อแคมสี่แคมสี่ เต้าหู้ยังไม่มาบีเวอร์ยังอยู่ตายังครบ เฮ้ย เต้าหู้หาย เปิดปิด เปิดทางซ้ายไม่มี อืม ดูอะไรดี cam สี่เจ้าไข่ยังอยู่ ผมต้องดู cam หนึ่งกับ cam สี่เพราะระหว่างปิดบีเวอร์มันก็จะวิ่งมาแล้วก็ติด โอเค เต้าหู้ไปแล้ว ประหยัดพลังงานไว้ก่อน ไปดูบีเวอร์ก่อน บีเวอร์ โอเค ไข่ยังอยู่ cam A cam หนึ่ง เฮ้ย เจ้าไข่หายมาแล้วแน่เลย มาแล้ว ปิดก่อนเลย อือฮึ ไข่ไปแล้ว มันจะมีตัวอะไรมาทางซ้ายไหม ผมเสียวอะแล้ว cam สามนี่คืออะไร ตีสองแล้ว ผมเชื่อว่าตีสามอะมันมาแน่เลย มัน one night ไง แค่คืนเดียวอะ คือหนึ่งถึงสามจะเอาตัว basic มาพอสาม สาม เอ เอ็ม เอ เอ็ม ขึ้นไปอะ น่าจะยากแหละ ตัวฟ็อกซี่ก็น่าจะมา อุ้ย แฮมมา โอเค ตอนนี้ยังอยู่ ไม่ใช่แฮมซีโอ้ เต้าหู้ เออ มันชื่อเต้าหู้ ไอ้เต้าหู้กลับมายัง cam หนึ่งยังเอา cam ไข่หาย หาไม่อยู่ โอเค แปลว่ามัน cam B ใกล้ตีสามแล้วครับ ใกล้ตีสามแล้ว โอ้ พลังงาน โอเค ยังไม่ถึงครึ่ง ถ้าตีสามแล้วพลังงานประตูเกินครึ่ง ผมว่าผมพอไหว ตีสองอยู่เลยอะ ตีสามไวๆสิ หกโมงเช้าเลยก็ได้นะ อืม ตารู้สึกมันหายไปเปล่า อือหือ อ่า เมื่อไหร่จะ อ่า นี่ตีสามแล้ว โอเค คราวนี้ผมจะจริงจัง พยายามศึกษาตัวพวกตัวใหม่ๆนะครับ ผมว่ามันน่าจะเอามาเยอะขึ้นอะ เห็นเขาบอกว่ามันมีเยอะนี่ เนี่ย cam ตัว cam สามน่าจะมาแล้ว ฟ็อกซี่ ไอบีเวอร์ก็น่าจะมาแล้ว อือฮึ ตัวไข่หาย ยังอยู่ อุ้ยบีเวอร์วิ่งมา อ่ะ ทันทันทัน พวกตัวไข่กลับไปอยู่ที่ ตัวไข่มาโคตรไวเลย ฟ็อกซี่น่าจะไม่มาอีก เอ้ย บีเวอร์น่าจะไม่มาอีกอะ โอ้ ผมติดกับ Final Freddy อะ พลังงานประตูเหลือครึ่งหนึ่งตอนตีสาม ตัวแฮมน่าจะมาได้แล้วเนี่ย หายไปแล้ว ตัวแฮมอยู่ B ไข่อยู่ B แล้ว โอเค อ้าว cam สามดูได้ ย้ายมา cam สี่ เฮ้ย ตัวตลกเหรอ มันเริ่มมาแล้ว มันใช่ตัวตลกปะ มันไม่เห็นตัว เอาเป็นว่าน่าจะเหมือนไข่ครับพอเอ้ยน่าจะเหมือนตัวเนี่ยตัวเต้าหู้อะ มันมาปุ๊บมันมันมา cam ผมว่ามาทาง A นะพอมา A ปุ๊บ พอมันสัญญาณซ่าหายไปจากกล้องทั้งหมดอะแปลว่ามันเข้ามาแล้วเหมือนกับตัวเต้าหู้ อืมผมว่าอย่างนี้แหละ ไปละผมเปิดก่อนนี่มันยังไม่มาเนี่ยมันมา cam สามละเดี๋ยวผมต้องมาดู cam สามด้วยละ ไม่ใช่ cam สามที่ cam A อ๋อ ผมจำมั่วๆละ ยังไม่มาพลังงานประตูจะหมดแล้ว ไม่ใช่จะหมดสิเหลือน้อยแล้ว เอ้ย ตัวเออ อ้าวไม่ใช่ตัวตลกเหรอแล้วตัว ไอตัวซ่านี้ตัวอะไรอะ เออ ตลกมันจะโผล่หน้ามาทำไมอ่ะไม่อยากเห็น อุ้ยไข่มา เต้าหู้จะมาแล้วด้วย อ้าวมันมันเข้ามาแล้วนี่เห็นตัวมันละ โอเคเต้าหู้ยังอยู่ อืม อ่าอ้าวไอตัวนั้นกลับมาแล้วผมเห็นแวบๆตัวตลกนี้มันเริ่มโผล่หน้ามาแล้วอะ อืม เพราะผมเปิดปิดกล้องบ่อยแบบเดี๋ยวนะมันเกี่ยวแบบเดี๋ยวแบบนึง ผมเปิดนี่ไงเพราะผมเปิดกล้องนี้ด้วยมันจะค่อยๆขยับมา โอ้ยแย่แล้วตีสี่เอ้ยผมทำได้นะ I can do it อุ้ยตัวนี้ Golden Freddy แน่เลยเออใช่จริงด้วยอันนี้ Golden Flumpty แน่เลย ต้องเปิดปิดกล้อง โอ้โหมันเอามือออกมาสองข้างแล้ว อืม นี่ตัวตลกมาแล้ว เอารองเท้าฟาดหน้า ปุ้งกลับเข้าไปในหลุม yes ไปดูบีเวอร์แป๊บ อ่า เต้าหู้จะมานะ บีเวอร์มา เจ้าไข่อยู่ทาง A โอเค ไอแฮมอะไอเต้าหู้มาละ อือฮึ พลังงานประตูจะหมดแล้วตีห้าแล้ว เอาสู้สู้สู้ๆเต้าหู้กลับไปได้แล้ว โอเค เต้าหู้กลับไปแล้วไข่กลับไปแล้ว เปิด เปิด เปิดเช็คไม่มี เข้าไปดู โอเคบีเวอร์ยังอยู่ แฮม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 โอ้โหกล้องหนึ่งโดนปิดอีก โอ้ไอตัวชื่ออะไรเนี่ยจำชื่อไม่ได้ รีเวลเหรอไม่เคยรู้เลย ตัวตลก อย่าเพิ่งออกมานะตีห้าแล้ว อย่าเพิ่งออกมานะ อย่าเพิ่ง ตอนนี้ไม่มีตัวไข่ยังอยู่ อ้าวแล้วเออโอเค Golden Freddy อีกแล้วอืมเปิดปิด ต้อง Golden Flumpty เออนะช่างเลยครับ ตอนนี้ตอนนี้ ไอตัวนั้นจะมาแล้ว ตัวตลกลืมตาเห็นเท้าข้างหนึ่งโอเคแปลว่ามันใกล้มาแล้ว บีเวอร์วิ่ง อืมปิด เปิดยังไม่มา เปิดปั๊บไปแล้ว โอเค กลับไปดู เอาไอตัวซ้ายหาย มันเข้ามาแล้วปิดประตู ตีห้าแล้วใจเย็น I can do it I know มันกลับไปที่เดิมเปิด ไม่มีตัวไข่ โอเค เปิดมาเช็คไข่ยังอยู่ อืม แฮม เอ้ย ไม่ใช่แฮม เต้าหู้สิ โอ้ ไอ้นั้นยืดขามาแล้วผม อ้า นายไม่ทันได้ยืดหรอก แฮม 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 อ่า แฮม มี end credit ไหม อ่าเนี่ย One Night at Flumpty แนะนำตัวละครจริงด้วย Starring Flumpty Bumpty Birthday Boy Blam เต้าเจ้าเต้าหู้ The Beaver เจ้าตัวที่คล้าย Foxy อ๋อ มันชื่อ The Red Man ไอตัวที่ทำกล้องซ่า กลาง The Clown อ่านไม่ออก นี่ไง Golden Flumpty จริงด้วย ผมว่าแหละ The Egg แน่นติดดิดจบแล้วนะครับสำหรับ One Night at Flumpty ของเกม fan made เฮ้ย fan made อะไร fan made Final Fantasy ใครชอบก็กดไลค์นะครับ กดติดตามด้วย กดแชร์สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ